ครูบาไก่ไม่ใช่เณรภาคฤดูร้อนนะเออถ้าครูบาไก่เป็นเณรเป็นเป็นเด็กไปบวชเป็นเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็แบบอ่ะพอใกล้จะสึกก็แบบพระอาจารย์ก็พาไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำกันหนูยังพอรับได้นะหนูก็เข้าใจว่าเอาเป็นเด็กพอมีภาพลับออกมาเนี่ยไปขี่เจ็ตสกีอ่ะมันก็ทำให้คนอย่างหนูตั้งคำถามว่าตรงครูบาไก่เป็นครูบาแท้หรือครูบาปลอมเป็นครูบาแบบสุกตามธรรมชาติหรือเป็นครูบาแบบบ่มแก๊สให้มันสุก
อ่าอยากถาม
วงการสงฆ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อยาก
มันสะเทือนจังเลย
กลับมาแบบสูสี
หนูรู้สึกว่า
คะ
วงการ
มันแบบว่าปะทุอยู่เรื่อยเลยนะคะนึกว่าภูเขาไฟขยันขยันปะทุมากเลยอ่ะมีเรื่องอะไรแบบให้ชาวบ้านเขาได้ติฉินนินทาตลอดแต่ว่าหนูไม่ได้พอใจว่าหนูเห็นวงการสงฆ์เป็นแบบนี้แล้วหนูจะรู้สึกว่าชอบนะฮะอะไรอย่างนี้ในฐานะที่หนูเคยเป็นคนในวงการน่ะหนูก็อยากเห็น
อ่า
คนที่แบบรุ่นน้องในวงการตอนนี้แบบมีภาพลักษณ์ที่ดีคนศรัทธาคนชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ทำให้คนแบบหันกลับไปนับถือพระนับถือศาสนามากขึ้นหนูอยากเห็นมุมนั้นมากกว่า ไม่ใช่มุมแบบมามีข่าวอะไรแบบเนี้ยแบบข่าวๆมันควรเป็นเรื่องของของฆราวาสไหมคะเรื่องข่าวๆเรื่องเหม็นๆเน่าๆอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ควรแบบไปไปเป็นเรื่องของคนในวงการผ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันกลายเป็น
แต่อย่างเคสล่าสุดที่เราก็ออกมาแสดงความเห็นดุเดือดเหมือนกัน
ค่ะ
ยังคิดคิดเห็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็ ก็หนูเห็นว่ามันมันไม่จบสักทีนึงแล้วมันก็เริ่มมีภาพหลุดเรื่อยๆแล้วตัวพระเองท่านก็เหมือนว่าท่านไม่ได้เป็นเป็นทองรู้ร้อนอะไรอ่ะท่านไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นความเสียหายหรือท่านจะแสดงรับผิดผิดความผิดรับผิดชอบยังไงคณะสงฆ์จะมีแนวทางยังไงคณะสงฆ์ก็โยนว่าเหมือนคณะสงฆ์พระธรรมยุทธ์อย่างเงี้ยของขอนแก่นก็โยนว่าให้มันเป็นเรื่องของศาลให้ศาลตัดสินก่อนว่าผิดถูกยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมีคำอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางภาพมันไม่จำเป็นต้องรอให้แบบศาลมีมีคำพิพากษาอย่างภาพไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยไปขี่เจ็ตสกีซึ่งออกมาล่าสุดนะหนูว่ามันต้องมีแนวทางอะไรบางอย่างได้แล้วแล้วตัวพระที่ท่านแบบมีพฤติกรรมแบบนั้นเองท่านกลับมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ผิดอย่างเงี้ยว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราก็ต้องแบบออกมา ให้ความเห็นอะไรบ้างในมุมของเราที่ในฐานะที่เราออกมาแล้วแล้วเรามองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเสียหายไม่ใช่ไม่เสียหายอย่างเงี้ยครับ
มองสำหรับคุณแพรรี่นะคะ มองว่าการการที่ทางทางฝ่ายทางพระเนี่ยค่ะครูบาไก่ออกมาว่าภาพเนี้ยที่ออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไร แต่แต่ในมุมของคุณแพรรี่เนี่ยที่เคยผ่านผ่านสมณเพศมาตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มองมองว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยมันมันควรเป็นแบบไหนมันเหมาะหรือไม่
คือ คือในมุมหนูหนูมองแค่ว่าครูบาไก่ไม่ใช่เณรภาคฤดูร้อนนะเออถ้าครูบาไก่เป็นเณรเป็นเป็นเด็กไปบวชเป็นเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็แบบอ่ะพอใกล้จะสึกก็แบบพระอาจารย์ก็พาไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำกันหนูยังพอรับได้นะหนูก็เข้าใจว่าเอาเป็นเด็กเป็นเณรก็ว่าไปเหมือนมีข่าวล่าสุดมีเณรไปไปเล่นบอลกันอย่างเงี้ยแล้วมีคนถ่ายภาพอันนั้นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องนั้นแต่ว่า เคสครูบาไก่เนี่ยครูบาไก่ก็คือก่อนหน้านี้เขามีข่าวเยอะแล้วสื่อก็เคยแบบเอาเขามาลงมาสร้างภาพลักษณ์สร้างความน่าศรัทธาเช่นไปขุดพระเก่าไปปราบช้างที่ตกมัน อะไรแบบเนี้ยหลายๆเรื่องเนี่ยแล้วหนูรู้สึกว่าอ้าว ตกลงครูบาไก่เป็นพระแบบไหนอย่างที่หนูเขียนไปคือ ถ้าไม่มีภาพหลุดแบบนี้เราก็จะเข้าใจเออครูบาไก่เป็นพระแบบบางคนอ้างว่าเป็นพระอรหันต์ไปนู่นก็มีลูกศิษย์บางคนอวยถึงขนาดว่าครูบาไก่เป็นพระอรหันต์มีหูทิพตาทิพรู้ได้เลยว่าที่ดินตรงไหนมีพระฝังอยู่ไปขุดขึ้นมาแล้วก็เจ้าของที่จะหายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีภาพลับคนก็จะเชื่อว่าเป็นแบบนั้นแต่ในมุมหนึ่งพอมีภาพลับออกมาเนี่ยไปขี่เจ็ตสกีอ่ะมันก็ทำให้คนอย่างหนูตั้งคำถามว่าตกลงเป็นพระเป็นเป็นของแท้หรือของปลอมอ่ะหนูพูดอย่างนี้หนูพูดอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายตกลงครูบาไก่เป็นครูบาแท้หรือครูบาปลอมเป็นครูบาแบบสุกตามธรรมชาติหรือเป็นครูบาแบบบ่มแก๊สให้มันสุกอย่างเงี้ยความรู้สึกหนู
และอย่างภาพเล่นน้ำตกเขาบอกว่าก็เล่นกับหลานๆจริงๆมันควรไหมคะเรื่องนี้
<laughs> ฆราวาสบางทีที่ยังไม่แก้ผ้าเล่นน้ำตกขนาดนั้นเลยหนูว่าบางคนนี้แบบถอดอังสงอาสาแต่ว่าอ่ะหนูเข้าใจเรื่องประเด็นน้ำตกมันไม่ใช่เสียหายมากหรอกอ่ะจริงๆก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ว่าภาพที่แบบไปซ้อนท้ายขี่เจ็ตสกีอ่ะหนูว่าอันนั้นเกินไปแล้ว
จริงๆอย่างตามกฎของสงฆ์ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ค่ะเขาจะมีบทลงโทษยังไงอะคะ
มันก็แล้วแต่ของใครของมันนะคะเช่นครูบาไก่เขาสังกัดธรรมยุทธ์พระธรรมยุทธ์ก็ต้องออกมาให้คำอธิบายเรียกครูบาไก่ไปไปสอบเขาเรียกว่าสอบอธิกรณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำจริงไหมและทำไมถึงไปทำการทำแบบนี้มันทำให้คณะสงฆ์เสียหายโดยรวมไหมทำให้ตัวท่านเสียหายไหมในภาพหนึ่งที่ท่านบอกว่าท่านเป็นครูบาเป็นครูเป็นอาจารย์คนอื่นมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเนี่ยอะไรแบบนี้ค่ะแต่หนูยังไม่เห็นเขาทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วครูบาไก่ก็ยังแบบยังยังมาสาอยู่วัดยังออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันอันนี้มันแบบไม่รู้สึกรู้สาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรารู้สึกเขาเรียกว่าระเหี่ยใจกับเรื่องแบบนี้นะคะ
หนูไม่ได้ละเหี่ยเพราะหนูก็ไม่ได้เป็นลูกศิษย์เขาเอาจริงกับเรื่องนี้หนูไม่ได้รู้สึกละเหี่ยใจหรือรู้สึกว่าผิดหวังอะไรเพราะหนูไม่ใช่ลูกศิษย์ครูบาไก่แต่ว่าหนูเห็นแก่ศาสนาโดยรวมว่าถ้าเราไม่ตั้งคำถามและเรายังคงมองพระในมุมนึงเรามองพระว่าใครที่บวชเข้าไปแล้วไปใส่จีวรก็เป็นเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเป็นพระโพธิสัตว์บางคนบอกถึงเป็นพระโพธิสัตว์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็จะโดนหลอกกันแบบนี้อยู่เรื่อยหนูไม่อยากให้มีฆราวาสด้วยกันที่เป็นชาวพุทธคนอื่นๆถูกพระที่ไม่ใช่เป็นของแท้จริงๆเนี่ยหลอกเท่านั้นเองหนูอยากให้ตั้งคำถามอ่ะไม่ต้องใช้คำว่าหลอกก็ได้หนูอยากให้ตั้งคำถามว่ากับพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้มันย้อนแย้งกันขนาดไหนย้อนแย้งกันแค่ไหนซึ่งควรจะตั้งคำถามได้แล้วซึ่งบางคนก็ยังตั้งไม่ได้บางคนก็ยังมองว่าเออถูกมารผจญอะไรอย่างนี้ท่านเป็นพระดีขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปอ่ะกลายเป็นว่าคนแบบเอาภาพออกมากลายเป็นมารศาสนาไปกลายเป็นคนไม่หวังดีมันก็จะมีคนพุทธกลุ่มหนึ่งมองอย่างเงี้ยหนูก็ต้องออกมาค้านว่าเอ้ยการที่เขาเอาภาพเอาอะไรมาต่อให้มันจะมีผลประโยชน์กันหรือไม่มีอ่ะแต่ถ้าภาพมันคือภาพจริงอ่ะคุณจะไปบอกว่าเขาเป็นมารศาสนาเขามุ่งทำร้ายเขาเขาไม่หวังดีต่อศาสนาอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนูว่ามันไม่ได้
พี่แพรรี่ครับจากที่เป็นข่าวมาคือ ท่านเองก็มาแถลงออกว่ามันเป็นการจัดฉากเงี้ยพี่แพรรี่มองยังไง
จัดฉากยังไงคะไปเล่นเกสกีคือเขาบอกบทให้ท่านขึ้นอย่างนี้เหรอคะอ่ะสมมติอ่ะถ้าบอกว่าเป็นการจัดฉากถ้าท่านประเด็นก็คือประเด็นของหนูคือถ้าท่านดีจริงอ่ะใครจะทำลายท่านได้คะถ้าสมมติว่าภาพท่านคือต่อหน้าท่านเป็นครูบาไก่ยังไงมีวัดปฏิบัติ งดงามยังไงเบื้องหลังท่านเป็นอย่างนั้นใครจะไปแอบถ่ายได้อะคะ
มันท่านบอกว่า
ก็ถ่ายไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าท่านเบื้องหน้ากับเบื้องหลังท่านมันไม่ใช่เป็นแบบเดียวกันไงเขาถึงถ่ายได้เขาถึงทำได้เพราะว่าท่านเซตตัวท่านน่ะเหมือนแบบมีสองเวอร์ชันน่ะเวอร์ชันที่อยู่ต่อหน้าฆราวาสต่อต่อหน้าญาติโยมก็เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันที่อยู่กับกลุ่มลูกศิษย์ที่รู้เบื้องหลังก็อีกเวอร์ชันหนึ่งมันก็ถึงมีภาพหลุดภาพลับอะไรอย่างนี้ออกมาไงคะ
อย่างแพรรี่รู้สึกไงบ้างคะเวลามีดราม่าเกี่ยวกับวงการสงฆ์ทุกคนก็จะ มาถามเราว่าคิดยังไงเห็นคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ย
มีประเรียนเก้ามันต้องทำหน้าที่อะเหมือนเราเป็นั่ตัวแท
น นแหละหนูก็หนี
เป็นกระบอก
น
ไม่ได้หนูก็หนูไม่ใช่จะพูดด้วยซ้ำนะมีคนแท็กมีคนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันหนีความรับผิดชอบไม่ได้แต่หนูถือว่าที่หนูมาพูดหนูไม่ใช่เพราะว่าหนูจงใจหรือตั้งใจจะไปโจมตีพระรูปใดรูปหนึ่งไม่ใช่แต่ว่าหนูเห็นว่ามันเป็นเรื่องส่วนรวมเพราะตอนนี้หนูยังนับถือศาสนาพุทธอยู่หนูก็ถือว่าหนูเป็นหนึ่งในพุทธบริษัทหนูก็มีหน้าที่หนูไม่ใช่มีหน้าที่แค่แบบเอาเงินไปให้พระเอาของไปถวายแค่นั้นแล้วจบแต่หนูมีหน้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยในกรณีที่พระทำตัวไม่เหมาะสมซึ่งชาวพุทธส่วนหนึ่งตัวนี้ไม่ทำหน้าที่นี้ก็คือทำหน้าที่แค่ในฐานะของทายกทายิกาอย่างเดียวแต่ไม่ไม่ทำหน้าที่ของคนที่แบบ
เสียงอะไรเงี้ยค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์หรือแบบติติงบางเรื่องที่พระอาจจะทำตัวไม่ดีทำตัวไม่เหมาะสมมันเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้นะครับเพราะเราทำด้วยด้วยความหวังดีเราไม่ได้แบบมุ่งร้ายหวังประทุษร้ายใคร
แต่ที่ครับอ่าคำว่าครูบากับคำกี่บวชบวชถึงกี่พรรษาถึงได้คำว่าครูบา
ธรรมเนียมบางที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยปกติคำว่าครูบาเขาไม่ค่อยใช้เรียกกับพระหนุ่ม เขาจะใช้เรียกสำหรับพระเถระมหาเถระที่บวชมีพรรษาเยอะๆยี่สิบ สามสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางแล้วแล้วในชุมชนหนึ่งเนี่ยจะมีแค่รูปเดียว ที่เป็นครูบาที่เขาแบบเจอจะศรัทธายกย่องถ้าภาษาอีสานหนูไม่ค่อยได้ยินเขาใช้ครูบานะส่วนมากเขาจะใช้คำว่ายาคูอะไรอย่างเงี้ยพอพอได้สิบพรรษาเขาจะมีพิธีฮดสงฆ์อ่าแล้วเขาก็จะยกย่องกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัญหาหนึ่งก็คือพระเดี๋ยวนี้ก็คือแบบยังไม่ทันแก่เต็มที่ก็อยากจะเป็นครูบา เช่นอายุสามสิบกินหมากปากแดงอย่างเงี้ยถือไม้เท้ายังไม่แก่เลยมันยังเดินได้อยู่เลยถือไม้เท้าทำไม อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกหนูอะมันเหมือนต้องการจะให้มีคนไปภาพจำว่ากูคือพระเถระกูคือพระเกจิอาจารย์ดูแบบขลังถึงขนาดรูปนี้ก็ถึงขนาดว่าครั้งหนึ่งก็คือมีคนไปไปแย่ง เขาเรียกอะไรชานหมาก เอามา ปล่อยให้คนบูชากันน่ะ
จริงๆเราเคยคิดไหมว่าจากนี้ไปเราจะขับเคลื่อนเรื่องกฎหมายของวงการสงฆ์เพราะว่าแค่ผิดปุ๊บสึกแล้วไปบวชอีกวัดหนึ่ง เหมือนที่เคยพระคาดผม
หนูทำคนเดียวไม่ได้แต่หนูว่าตอนนี้ภาคสังคมค่อนข้างเข้มแข็งนะคะเราดูเคสกรณีเรื่องเรื่องพระคาดผมอะ คืออ่าคือพอคนจำได้ว่าเนี่ยเอ้าเคยมีเรื่องกรณีเรื่องสีกาแล้วทำไมไปบวชสังคมตั้งคำถามทันทีเลยเอามาโพสต์เอามาแชร์ชวนให้คิดและพอภาคสังคมเข้มแข็งสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เห็นไหมคะหนูว่าอันนี้มันดีกว่าการที่ไปใช้กฎหมายอะไรไปจัดการถ้าชาวพุทธเข้มแข็งช่วยกันเป็นหูเป็นตา พระยังไงก็อยู่ไม่ได้หรอกหมายถึงว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะสุดท้ายก็ต้องถูกจัดการดีฉันจะเพิกเฉยยังไงก็เดือดร้อนเห็นไหมเจ้าบ้านก็โดนปลดไปด้วยเลยเพราะไปสุ่มสี่สุ่มห้าบวชให้ได้ไงก็รู้อยู่ว่ามีอธิกรณ์ที่มันแบบถึงขั้นว่าแบบมีสีกาไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่ในกุฏิแล้วมันก็ชัดเจนขนาดนั้นแต่ยังให้กลับมาบวชอีกอย่างเงี้ยมันทำไม่ถูกค่ะ
เราหวั่นใจไหมกลัวว่าคนจะไม่ศรัทธาคนศรัทธาน้อยลง
ศรัทธาศรัทธามากมันไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่าคนศรัทธาพระเยอะแล้วศาสนามันดีงามรุ่งเรืองมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ศรัทธาพระเพราะไปศรัทธาที่ที่ไม่ใช่ศรัทธาที่คำสอนไม่ใช่ศรัทธาที่การปฏิบัติพระจริงๆแต่ไปศรัทธาที่ความศักดิ์สิทธิ์ไปศรัทธาที่ภาพลักษณ์ที่พระถูกเซตขึ้นเช่นพระที่มี story มีมีทำวัตถุมงคลทำอะไรคนไปศรัทธาตรงนั้นแล้วก็แข่งกันสร้างไงคะได้เงินมาแบบ แบบที่ไม่ถูกต้องเอาเงินศรัทธาของคนไปสร้างแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่ามีบุญบารมีสร้างก็เลยสร้างเสนาสนะใหญ่โตเงินมันมีสองอย่างนะคะได้มาแบบถูกต้องสุจริตกับได้มาโดย ตบทรัพย์หลอกลวงหนูว่าพระส่วนใหญ่อะเป็นอย่างหลัง ก็คือหลอกลวงฆราวาสมาแล้วก็เอามาสร้างสร้างสร้างเพื่อแบบเสริมบารมีให้ตัวเองแล้วก็ เคลมตัวเองว่าเนี่ยฉันคือ ผู้มีบารมีฉันคือเกจิคือพระโพธิสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งมันไม่ใช่
เรากลัวอำนาจมืดไหมครับ
ไม่หนุ่ยกลัวหรอกอำนาจอำนาจมืด
เพราะเราออกมาแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบแฉเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็หนูพูดอย่างตรงก็หนูพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วหนูไม่ได้มีผลประโยชน์ไงหนูไม่ได้เป็นพูดออกมาเพราะหนูมีผลประโยชน์หนูไม่เคยหนูไม่เคยเป็นลูกศิษย์เขา
อืมอืม
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีเรื่องอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าหนูต้องการจะไปโจมตีเออถ้าหนูเคยมีเรื่องกับครูบาไก่มาก่อนโกรธเคืองกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ว่าไปอย่าง
ที่ผ่านมาเคยไหมครับหรือมีคนมาข่มขู่หรืออะไรภายหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีแบบไปเล่นงานแบบก็ใช้ช่องทางกฎหมายไงหาทนายอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ได้เขาเขาไม่ได้หาแต่ก็ทนายก็แสหน้าออกมาเองอย่างเงี้ยไปจะไปฟ้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กูมึงฟ้องได้กูก็ฟ้องได้แหละอะไรแบบนี้
เนี่ยนะ
โอเคนะถามเรื่องชีวิตเป็นยังไงบ้าง
เออ
ค่ะ ดี happy เนี่ยค่ะมาทำงานอยู่กับช่องแปด
<laughs>
happy ดีมากเลยค่ะได้ช่องแปดดูแลได้เฮียแบบเมตตากรุณามุทิตา
เรื่องของ เรื่องของหัวจิตหัวใจครับเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยถ้าอย่างถ้าอย่างนี้ต้องออกซิงเกิลแล้วดิเพราะเฮียจะกลับมาทำเพลงแล้ว
ค่ะให้หนูไปเป็นอะไรคะนางเอก เอ็ม วี หรือว่าอะไร
เออรู้สึกไงบ้างหลายคนแซวสาวน้อยร้อยวิก
ตัวร้าย เออหนูชอบแล้วหนูยอมรับจริงๆมันน้อยมันมากกว่านั้นร้อยวิกไม่พอ
ร้อยวี
จริงเหรอ
มันเยอะหลายร้อยต้องบอกอย่างว่าร้อยวิกหลายหลายร้อยวิกนี่เปลี่ยนทรงทุกวันมีช่างหนูมีช่างหน้าคนนึงช่างผมคนนึงช่างเสื้อผ้าคนนึง
อืม
ทีมงาน
จริงๆมันมัน cover กับค่าตัวที่เราได้ที่ออกงานแต่ละงานเหรอ
เราเป็นทีมแล้ว
ก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรอะนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเต็มที่เหมือน
เออ
อ่า
เราทำงานเราก็อยากให้แบบเออมันเราตั้งใจทำตัวเราตั้งใจด้วยให้ภาพมันออกมาแล้วมันดูดีคนเห็นแล้วเขาแบบชมเหมือนเหมือนเหมือนเขาดูเราอะเขาไม่ใช่จะดูแค่ว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใครมาพูดอะไรแต่ว่า
อืม
วันนี้มันแต่งแต่งตัวยังไงวะ
เออเออ
<laughs> วิกมันมาทรงไหนวะวันนี้เสื้อมันเสื้อตัวไหน
ไม่งั้นโฟกัสที่วิกก่อนเราเลือกสรรยังไงบ้างมันถึงได้มี
หนูจะมีทีมสไตลิสต์ค่ะก็หนูก็ลบราค่าฟันกับนางทุกวันเหมือนกันมันถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ก็ให้ให้การช่วยกันทำงานเราก็จะรู้คอนเซ็ปต์ว่าเอาวันนี้ต้องแต่งลุคแบบไหนถึงมันจะดูแบบเหมาะสม ลองถูกลองผิดเยอะค่ะกว่าจะแบบ หนูก็รู้สึกว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างลงตัวแล้วอะไรเงี้ยครับ
มันมันมีทรงล่าสุดที่แบบเออเป็นไวรัลเนาะทรงมัดจุกสูงแล้ว
ทรงทรงหมา
มาเทียบกับอีกรูปหนึ่ง
ทรงหมาชิสุ หนูนึกว่าเป็นทรงน้ำพุไม่ใช่มันเป็นทรงหมาชิสุนางแกงหนู เราเลยค่ะเราเห็นหมาชิสุทำทรงนี้
หลายคนก็เอาไปแซวอะไรอย่างเงี้ย
สวยน่ารักดีหนูว่าน่ารักดี
จริงๆพอใส่วิกมากๆมันมีผมมันมีผลต่อการที่ผมขึ้นไหมครับ
แล้วเราหาวิกทำเหรอคะเขา
ไม่เพราะว่าผมมันไม่ขึ้นนี่แหละถึงต้องใส่ มีคนสงสัยว่าทำไมไม่ไว้ผมก็ไว้ผมไป
เออ
เออแม่
สิไว้ผมจริงไปเลยแล้วก็
เพราะว่า เพราะว่าพี่ปลอมเพราะว่าขึ้นแล้ว
ใช่ก็เพราะว่าผมมันไม่ขึ้นก็เลยต้องใส่วิก
ต้องไปหาแบบหมอหรือ
แล้ว
ต้องไปหา
คลินิก
อันนี้คือ
หมอ
ไหม
อ่ะไปไปมีคลินิกเข้าให้หนูไปปลูกผมแต่หนู
ความลับของเรา
เออ
แต่หนูต้องหยุดงานแปดเดือน
อ๋
เออ
เพราะว่าผมมันไม่ใช่อยู่ดีๆมันขึ้นเลยนะ
อ
เออเออเออ
คะ
อ่าอ่าอ่า
มันปลูกผมนี่คือเรื่องใหญ่เลยต้องผ่าต้องโอ้โห
อ่าอ่า จริงๆมัน
ศัลยกรรมตกแต่งเลยค่ะถ้าปลูกผม
มีความคิดไหมครับว่าจะต้องอยากปลูกผม
หนูจะทำแต่หนูทำค่ะทำแน่นอนแต่ว่าขอทำงานก่อนทำงานเก็บเงินอะไรก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเออถ้ารู้สึกว่าพอพอพอที่จะมีเงินเลี้ยงตัวเองได้ช่วงที่ไม่ทำงานแล้วที่เราไปพักฟื้นเอ่อปลูกผมก็จะหยุดค่ะ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เข้ามา
มีการไป recheck ไหมว่ามันสามารถ
หนู
ปกติขึ้นปกติ
น่าหนูไปหาหาอาจารย์มาแล้ว <laughs> recheck แล้ว
กลายเป็นเรื่อง
เรียกว่าไปหาแพทย์ดีกว่า
recheck แล้วแต่เขาบอกเลยว่าถ้าจะเอาแบบครั้งเดียวเจ็บแล้วจบก็คือต้องผ่าเลย
อุ้ย
โอ้
ย้าย
ถลกหนังหัว
แล้วมันก็จะมีแผลไม่ต้องถึงไม่ถึงขนาดถลกหนังหัวค่ะแต่ว่า
ย้ายเลย ค่ะ
พี่ก็พูดเหมือนรุนแรงมากพี่พี่บูลลี่หนูหรือเปล่ามาจากสำนักข่าวไหนคะเนี่ย
อ่ะ
หนูขอดูบัตรดูใบ
ตัวแม่ที่สุดแล้วค่ะวันนี้
หนูขอดูใบหน่อย
กลับไปแล้วค่ะกลับไปแล้วคนนั้นที่พูดอันนี้
โอเคค่ะ หนูหนูต้องหนูต้องทำใหญ่เลยยังหนักเลย
ตัวแม่ค่ะ
เออ
หมอบอกได้จะเจ็บแล้วจบต้องผ่าไปดูมาแล้วหมอบอกหนังศีรษะดีมากแค่นั้น
เออ
ตอนนี้ก็คือต้องใช้ความลับนางฟ้าไปก่อนใช่ไหมครับ
ก็คือ
อะไรคะ
มีความลับนางฟ้าไหมครับเทคนิคต่าง
ใช่ มันคืออะไรคะความลับ
กำลังนางฟ้าแบบสวยของเราความสวย
หนูเริ่มมีปัญหาใส่วิกก็มีปัญหาเพราะว่าบางทรงก็คือมันต้องติดกาว
อืมอืมอืม
และ หลังๆก็คือกาวเริ่มจับเป็นก้อน
เอาจริงๆเราไม่มี
อ๋อ
เนี่ย
ปัญหาเพราะบางคนก็ใส่แล้วมันคันมันเป็นผื่น
หนูไม่เออไม่คันค่ะหนูแบบ
อืม
แสดงว่าเขาเกิดมาเพื่อเรา
หนังหัว หนังหัวหนา
สวยแล้วต้องอดทนใช่ไหม
เราใช่อย่าง
ต้องอดทนแล้วพอมันใส่ไปนานๆแล้วมันก็ชิน feeling เหมือนผมจริงเลยใส่แล้วไม่ดูโป๊ะมีคนบอกใส่วิกยังไงให้ดูเหมือนผมจริง
คะ อืม อ่า
แต่พอเราใส่ปุ๊บ inner เรามาเลยนะ
ใช่ค่ะมันหนูลุคเดิมหนูขายไม่ได้
เออ
หมายถึงว่าถ้าให้หนูมาแบบหัวเกรียนๆอย่างเงี้ยแล้วสื่อก็ไม่มาอย่างนี้แน่นอน
แสดง ว่าแสดงว่าออกจากบ้านเรา
ใส่ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยไม่ได้
แสดงว่าเราเราจะไม่เห็นลุคนั้นที่ออกจากบ้านแล้ว
เห็นค่ะบางวันถ้าไม่ได้ออกช่องก็ต้องแบบนั้นเพราะว่าหนูจะจ่ายเงินแบบครึ่งหมื่นทุกวันเพื่อแต่งหน้ามันไม่ได้
เออ โอ้ครึ่งหมื่น
แล้วอย่างระดับ
แซวเล่นค่ะแซวสไตลิสต์
เลเลเวลมันต้องหนักขึ้นไหมคะในการแต่งตัวมันต้องแบบว่าออกมาต้องแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
มีส่วนค่ะเพราะว่าเราเล่นเราเล่นเยอะเล่นใหญ่ไปตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วเพราะถ้ามาเบาๆซอฟต์ๆมันมันไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วหาวิกทันเหรอคะเพราะว่าเทรนด์มันเปลี่ยนเร็วมาก
เออ ถาม
หนูมีโหมีช่างมือหนึ่งช่างของหนูคือช่างมือหนึ่งและเป็นช่างที่ยีวิกทำทรงเก่ง อืมแล้วก็รู้จักลูกเล่นเอาอันนี้มาแปะเอาอันนู้นมาใส่
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะไม่ตายวิกแน่นอน
มีจะแบบว่า
เขามีคำว่าไม่ตายไหมแต่หนูไม่ตายวิก
เออ
มีเปิดกลุ่วิกเลยไหมคะ
เออ อะไรนะคะ
เปิดกลุ่วิกของเราเลยไหม
วิกคือไม่ได้เก็บไว้ทั้งหมดพอเราเริ่มใช้จนมันใช้งานไม่ได้ไม่เหมือนผมจริงใช่ไหมผมจริงแบบทำสีว่ามันยังมันยังพังเลยอ่ะวิกก็เหมือนการใช้สักสองสามครั้งมันก็ไม่ได้แล้วถ้ามันเริ่มเอามากลับมาทำทรงไม่ได้อ่ะเราต้องทิ้งเพราะเอามาขายก็ไม่มีคนซื้ออีก ดูถ้าเสื้อผ้ามันยังมาขายได้แต่วิกมันขายไม่ได้ครับไม่มีคนซื้อ
หมดไปเยอะไหมคะกับการสวยแต่ละ
เยอะแต่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูสวยต้องมีคนจ้างถ้าให้สวยฟรีหนูไม่สวย อ่านี่สโลแกน
อ๋อเงินมาก็จะสวยไป
ถ้าเห็นหนูสวยอย่างเงี้ยคือหนูได้เงิน
อ๋
อ่
อ่
อ
า
านะคะ
จ้างแพรรี่แพงไหมคะ
คุ้มคือหนูต้องได้กำไร
จ้างแพรรี่มาแพงไหมคะ
หนูต้องได้กำ
จ้างแพรรี่แพงไหม
อะไรนะคะ
แบรนด์แพรรี่แพงไหมคะ
จ้างแพรรี่แพงไหม
แล้วแต่งานค่ะจ้างหนูไปทำอะไร
เพราะหลายคนบอกว่าค่าตัวเราขึ้นขึ้นทุกๆวัน
ไม่ขึ้นเลยค่ะตัวเดิมตั้งแต่
โอ้โหทำไมเสียงดัง
ไม่
มีพิรุธนะ
ข่าวดาวนะพี่สำนักข่าวไหนคะหนูขอหนูขอดูบัตร
ไม่ใช่แต่เรารู้เลิกลากนะ
ไม่มีไม่ขึ้นเท่าเดิม
เออรู้สึกไงเวลาเวลาเวลาคนชมว่าเรา
เท่าเดิม
ขึ้นเท่าเดิม
สวยขึ้นเรารู้สึกไงกับคำนี้
หนูขอบคุณแล้วแบบมันก็เป็นแรงผลักดันเพราะว่าเราเคยแบบเราออกมาแล้วเราไม่ได้สนใจเรื่องการดูแลตัวเองเรื่องอะไรแต่ว่าพอเราจะจะกลายมาเป็นแบบนี้มันก็จำเป็นที่จะต้องแบบทำตัวเองให้ดูดี
อืมอืมอืมเหมือนเราลดความอ้วนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะน้ำหนักลงไปหลาย ไปสิบกิโล
เออเออเออเอาเลย
เออเออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมไม่ถามอีด้านบ้างอ่ะ
<laughs> พี่เขาดูเป็นมิตรค่ะพี่เขาดูเป็นมิตร
มิจฉาชีพนะคะ
หนูเป็นมิตรที่สุดแล้ว
รปภค่ะนักข่าวจะตีกันแล้วค่ะ
พอเราสวยขึ้นเรามีความรักไหม
ช่วยช่วย ช่วยช่วยโทรตามรปภขึ้นมาบนนี้หน่อย
อ่ะก็ถามเรื่องหัวใจไปเลย
เออพอเราสวยพอเราสวยขึ้นเรามีความรักไหม
หัวใจนี่เป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้มีส่วนช่วยอะไร
เออ นี่
เอาแล้วหนุ่มที่เคยจับมืออะไรยังอยู่
เลย เขาไปนานแล้วนะคะทำไมพี่ไม่ตามข่าวล่ะ
ไปแล้ว
พี่ทำไมพี่เป็นนักข่าวทำไมพี่ไม่ทำการบ้านก่อนมาสัมภาษณ์คะ
ก็แพรรี่สวยแล้วเปลี่ยนเยอะไงก็
อ้าวไม่งั้น ไม่งั้นคนเกาหลีไปแล้วแต่คนใหม่เขามีเข้า
แซวนะคะ แซว
ก็เราเปลี่ยน
มาไหม
แซวไม่มี
เยอะไงตามไม่ทัน
ไม่
ตอนนี้ยัง
อ่ะ
เพราะอันนี้ต้องถามตาม
ไม่มี
step ไงวาเลนไทน์แล้วนักข่าวมันจะ
หนูยังเตาะอยู่หนูพยายามเตาะอยู่หนูก็หาทุกวันหนูพยายาม ดี เอ็ม ไปอะไรไปแอลทุกวัน
แต่แต่มีคนเข้า
มีเข้าตา
ยังไม่มันมันยังไม่ติดค่ะ
มาจีบเราเยอะไหมแพรรี่
อ่าอ่า
ปลาไม่ยอมงับเหยื่อ
มีคนเข้ามาจีบเราเยอะไหมเพราะเราก็สวยขึ้นขนาดนี้
เออ
มีคนเข้ามาเหมือนกันแต่ไม่ได้เข้ามาจีบค่ะ เข้ามาขาย เออขายขายประกันบ้างขายเครื่องของน้
พอมา
เขาเป็นห่วงสุขภาพเรา
ำขาย ขายสุขภาพ
เออเราเออ
ผมเป็นห่วงพี่แพรรี่มากเลยนะทำงานหนักทุกวันผมว่าควรทำประกันชีวิตไว้นะอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็บล็อกเลย โอ้นึกว่าอะไรมีใจให้เรา
เออ
เออไม่ซื้อ
จริงๆสเปคเรายังไงคะแพรรี่
ไม่งั้นอยากจะบอกไหมถ้าคนที่เข้ามาเขาจะต้องเป็นยังไงเขาจะ
ก็ต้องดูดีในระดับหนึ่งเอ
เออ อื
อ
ม
ไม่จริงหรอกค่ะใครบอกว่าคบคนไม่ต้องดูหน้าตาโกหก
เออ
ไม่มีหรอกค่ะเออ
มาคือต้องหล่อไว้ก่อน
มันก็ต้องมีให้เรารู้สึกว่าเออเราเอออย่างนี้เทสเรา
เออ
แล้วการงานอาชีพล่ะคะต้องดูด้วยหรือเปล่า
อะไรคะก็มีนิดนึงก็ดีค่ะเพราะเราจะได้รู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเยอะเหมือนครั้งก่อน
เพราะเพราะหลายคนเพราะหลายคนที่ไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าครั้งก่อนก็คือสเปคก็สูงอยู่หนุ่มเกาหลี
ร้อยร้อยแปดสิบหกนะคน
ร้อยไป
ร้อยแปดสิบสูงร้อยแปดสิบหก
อืม
เออ
ทำไมต้องขนาดนั้นนะคะ
ไม่ใช่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่อย่ารู้สึกว่าอยาก
อยากให้เราเป็นตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูอยากรู้สึกว่าเขาแบบดูแลหนูได้เออ นะคะแต่ว่าไม่มีอยู่ไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะหนู
ต้องเป็นเด็กไหมคะ
ต้องเด็กหรือว่า
พูดไปเล่น
ต้องเด็กหรือยังไง
ยังไง
ๆอ่ะต้องถ้าอายุน้อยกว่าหนูดี
อ่า
เพราะหนูรู้สึกว่าหนู หนูเข้มแข็งอ่ะหนูแบบ support ตัวเองได้ไม่ต้องมาดูแบบว่าไม่ต้องการแบบใครมาเอาใจอะไรมากมายไม่ต้องหนูหนูเป็นฝ่ายดีกว่า
ต้องเป็นหนุ่มเชื้อชาติไหน
นานาชาติเข้าตาไหมคะ
เอา
ไหมคะ
หนูเป็นฝ่าย
ชาติชาติไหนคะไทยเกาหลี
เอาไทยดีกว่าเอาไทยเถอะค่ะเพราะว่าคุยกันรู้เรื่องสุด
อ่า
เอ อก็
อะไรที่ผ่านมาไม่รู้เรื่องเหรอครับ
เคยเคยคุยกับเกาหลีแล้วคือหนูต้องพูดช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหนูแบบบางประโยคคือหนูต้องแปลให้นางแล้วนางถึงจะ
อ่า
อ๋อแสดงว่ามีมีมี
เข้าใจ
มีมาคุยแล้วแน
มา
มี
่
เคยมีแต่น่ารักนะคะไม่ได้มีอะไรกันน่ารักมาก นางน่ารักเป็นน้องเป็นพี่น้องกันแล้วเป็นพี่น้องกันแล้วเพราะว่าล่าสุดวันที่สามสิบเอ็ดนางก็ยังโทรมาหาอยู่หลังจากที่ไม่คุยกันเป็นปีเลยนะคะโทรมาผู้จัดการงงเลยนึกว่าใครก็คือน้องที่เคยคุยกันเป็นเกาหลีนางบอกว่าคิดถึงจะสิ้นปีแล้วแต่ว่าในฐานะน้อง
เออ
อ่า
เออนางก็มาขอบคุณว่าเออเคยช่วยนางสอนนางให้นางแบบว่านางต้องทำอะไรเช่นหนูรู้ว่านางเป็นคนกินอะไรแล้วอร่อยก็ทำคอนเทนต์แบบถ่ายรูปแล้วกินอะไรซี่ลงติ๊กทำ TikTok ทำ YouTube แล้วนางก็ไปทำจริงๆแล้วก็กลายว่าตอนนี้นางดังกว่าหนูอีกแบบคน
อืม
กดไลค์นางอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
อย่างนี้พอเขาดังแล้วเราจะมา match กันนะมา X กัน
โอ้ไม่ดีกว่าค่ะว่าให้น้องอยู่อย่างนั้นแหละน้องปลอดภัย นะคะใครอยู่ใกล้หนูคือแบบเดี๋ยวมีอันต้องแบบบรรลัยทุกคน
เออแบบนี้เราต้องปิดไหมถ้าเรามีเออมีแฟนเราจะไม่เปิด
งั้นแปลว่ามีแฟนจะไม่เปิด ถ้ามีแฟนจะไม่เปิด
ปิดได้ช่วงนึงแต่ว่าหรือว่ามันปิดไม่ได้หรอกถ้ามันแบบไม่จริงใจมันจะไปได้ไงเพราะว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดีสืบเยอะนะคะอย่าดูถูกชาวเน็ตนะสืบได้
อืม
หรือเราเป็นคนเปิดเองก็ได้ใช่ไหม
อืม
เราเป็นคนเปิดเองตลอด
<laughs> คือถ้ามั่นใจแล้วแต่ต้องมั่นใจก่อนว่าเขาเซเยสกับเราจริงๆเขาพร้อมก็เปิดแต่ไม่มีหรอกอย่าพูดเรื่องอื่นเถอะค่ะเรื่องหรือว่าเรื่องนี้ไกลตัวมากเลยอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วแสดงว่าวาเลนไทน์นี้เราเหงาไม่เหงา
ไม่เหงาค่ะ อืม ไม่มีไม่มีแฟนไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียวนะคะ
ทำไมไม่เหงาเหงามาก
ฝากไว้
ไม่มีเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ว่าจะไม่มีคนมาหา